โอมาเถิดนะ
ก็แม่มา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 
อะไรแม่มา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 
ช้าๆเดี๋ยวพี่ช้าๆซ้อมเขาดีๆให้มันชัดๆ
โอมาเถิดนะ กะไลแม่มา อีกทีโอมาเถิดนะ กะไลแม่มึงสิ แม่มึงสิบอก โอ้โหมันไม่ตบแล้วมันเล่นอย่างนี้แล้ว
ตกกลับเลยนี่
หากพูดถึงวงการตลกไทยชื่อหนึ่งที่คนไทยหลายยุคต่างก็รู้จักและจดจำได้ดี ก็คือเด๋อดอกสะเดา นักแสดงตลกรุ่นใหญ่ที่ฝากทั้งเสียงหัวเราะและรอยยิ้มเอาไว้มากมาย เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักเรื่องราวชีวิตและเส้นทางในวงการบันเทิงของเขากัน ตลกที่ใครๆต่างก็เรียกขานกันว่าอาจารย์เด๋อ เด็กชายสมใจสุขใจเกิดเมื่อวันที่ 21 มีนาคม พ.ศ. 2494 ที่จังหวัดชุมพร เขาเติบโตมาในครอบครัวที่ธรรมดา ตั้งแต่เด็กเขาเป็นคนอารมณ์ดี ชอบสร้างเสียงหัวเราะให้กับคนรอบข้าง เมื่อโตขึ้นเขาได้เรียนต่อชั้นมัธยมศึกษาที่กรุงเทพ และก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงครั้งแรกในปี 2512 กับวงดนตรีลูกทุ่งรพินภูไทย โดยใช้ชื่อว่ากลิ่นดอกพิกุล ไม่นานในปี พ.ศ. 2520 เขาก็ได้รวมกลุ่มกับเพื่อนๆ ก่อตั้งคณะตลกเด่นเด๋อเทพ ก่อนจะพัฒนามาเป็นเด่นเด๋อดูดี และกลายเป็นคณะเด๋อดอกสะเดาในที่สุด
อ้าวซ่อมให้แล้ว
อ้าว มันซ่อมให้กูแล้ว ลง
ลง
กระทงมีกี่อัน
สาม
กระทงกี่อัน
ไหน สองอัน
สองหรือสามอัน
นี่ไง
มีไหน
ไหนสามพี่
คณะนี้คือบ้านของเสียงหัวเราะ รวมตลกมากฝีมืออย่างเพชรโพธิ์ทอง ตีดอกสะเดา สายันดอกสะเดา และอีกหลายคนที่ช่วยกันสร้างตำนานให้คนไทยหัวเราะกันทั่วประเทศ เสียงหัวเราะจากคณะนี้ดังไปทั่วประเทศ และทำให้เด๋อดอกสะเดากลายเป็นตลกรุ่นใหญ่ที่คนไทยจดจำ เด๋อดอกสะเดาไม่ได้หยุดแค่เวทีตลก แต่เขายังสร้างผลงานทั้งละครและซิทคอมมากมาย ตั้งแต่ดาวเรือง พิศวาสไปจนถึงระเบิดเถิดเทิง และผู้กองเจ้าเสน่ห์ ทุกบทบาทล้วนเต็มไปด้วยความสุขที่เขามอบให้ผู้ชม
เนี่ยเขาถึงบอกคนเรานะอยู่โลกมนุษย์เนี่ยมีแต่ความทุกข์หาสุขไม่ค่อยเจอ ไม่เหมือนฉันเอาธรรมะเข้าทางธรรมเอาธรรมะเข้ามาขย่มข่มจิตใจก็ทำให้จิตใจก็ลื่นเริงก็บริสุทธิ์เหมือนเด็กแรกเกิดยังไงอย่างนั้นเลย
นี่ ดูสิคนเรานะอายุปูนนี้แล้ว
กว่า 50 ปีในวงการ เขาคือหนึ่งในตลกที่สร้างทั้งเสียงหัวเราะและแรงบันดาลใจ และเบื้องหลังความสำเร็จเหล่านั้นมีภรรยาคู่ใจอย่างปูกนกวรรณที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขมาด้วยกัน แต่ชีวิตก็เหมือนนิทาน มีทั้งบทสุขและบททุกข์ ปัจจุบันเด๋อดอกสะเดาต้องเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลสิรินธรด้วยภาวะสโตรกจากโรคประจำตัว จนต้องเจาะคอเพื่อช่วยรักษา ภาพที่ลูกศิษย์อย่างสังดอกสะเดาโพสต์ทำให้แฟนๆหลายคนต่างพร้อมใจกันส่งกำลังใจให้เด๋อดอกสะเดากันอย่างล้นหลาม ลูกสาวของเขาบอกกับทีมงานห้องข่าวบันเทิง Workpoint 23 ว่า แม้ร่างกายจะอ่อนแรง แต่หัวใจคุณพ่อยังสู้ ความจำยังดีเยี่ยม แถมกำลังเตรียมฟื้นฟูร่างกายต่อไป จากเด็กชายสมใจสุขใจสู่ตลกรุ่นใหญ่เด๋อดอกสะเดา เรื่องราวชีวิตของเขาเป็นหลักฐานว่าเสียงหัวเราะไม่ได้เป็นเพียงแค่ความบันเทิง แต่มันคือพลังที่ทำให้ผู้คนจดจำและส่งกลับคืนมา ในวันที่เขาต้องการกำลังใจมากที่สุด